มีแต่ผู้หัวขวนได้เสียจังเลย อันอัศจรล่อหันปัญญาสร้างได้ดีอยู่หรอก ฮะ อันพิจารณา พุทธรูปอยู่นี่นะ องค์แรกก็ใหญ่ อันแต่อดีตกับพุทธรูปก็หลายคือกันอยู่ สมัยอัน พุทธเจ้าองค์แรกก็ใหญ่ หกสิบศอก แปดสิบศอก พุทธรูปอีกกันศรีอริยเมตไตรก็ถึงแปดสิบศอกพอดีวะเนี่ย พ่อเพิ่นมีความคิดสั่งให้ใหญ่อยู่เรื่อยอย่างที่ล่ะ เมื่อหมดพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็สิยังมีพุทธรูปอีกเก้าองค์อยู่ มีนามว่าลามะพุทโธ ต่อจากศรีอริยเมตไตร ธรรมราชาธรรมสามี นาระ สีโหนารัถพุทโธ เทวะเทโว ติโส มังคโล ต่อไปข้างหน้าที่มีพุทธรูปอีกเก้า พุทธเจ้าอีกเก้าพระองค์ ได้ รับคำพยากรณ์จากพุทธเจ้าของเฮานี่ล่ะ องค์สุดท้ายสุมังคโล หมายถึงสร้างพระเลยกะ อุปถากพระพุทธเจ้า ตลอดสามเดือนก็ได้เลยคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าของเฮา ต่อไปอนาคตข้างหน้า ไปเรื่อยๆยกะเอ้ยพะนะพะนะ สร้างกับห้องคือกันเด้โอ้ เจ้าต้องไปข้างหน้านี่ได้เป็นพุทธเจ้าสุสุมังคโลเด้อพะนะ อัน สร้างเขาก็รับเอาอยู่ บัดนี้กันที่ได้ เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งคือสุมังคละ ก็ที่สูงแปดสิบศอกคือกันโอ้ไม่แต่พระพุทธเจ้า องค์ก้อนๆกัน ตันหัง ฮะ มันบ่แม่น อันสูงกว่านั้น เจ็ดสิบเก้าศอกถึงแม่น มืออื่นมือนี่ อันนั้นเรื่องพระพุทธเจ้า อันเรื่องมืออื่นมือแล้วตะกรรมตะเวนเด้อ อันบางเที่ยงนั่นน่ะสิใหม่ที่เรา ขอสุขสุขคน โอ้ย เล็กน้อย อันให้อยากกินนมหรือจะเด็ดจังไดแล้วนมก็บ่ได้ซื้อ ผู้ต้องการเงินก็ให้ได้เงินเด้อ ผู้ต้องการทองก็ให้ได้ทอง ผู้ต้องการวังทองก็ไปอำเภอวังทองเด้อ เป้าเนี่ย แมว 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 เอาเงินให้เราแน่ไปยัง แมว แมว แมวเศร้าเศร้าเศร้าแมวมาแล้วโอ้ย เอาเงินให้นะ ฮะ นี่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  แมวแมวนี่นี่นี่ ก็ให้อีก ปรารถนาอยากเป็นเทวดาก็ให้ได้เป็นเทวดาปรารถนาอยากเป็นมนุษย์ ก็ให้เป็นมนุษย์อยากเกิดเป็นพรหมก็เกิดเป็นพรหม อยากเกิด อยากเกิดในขันพระนิพพานก็ให้ได้เมืองพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขังปะนะ นิพพานังปรมังสูญยั่ง เอออยากได้อย่างไรขอให้ได้อย่างนั้น สุขโขสุขคนสาธุ
โยมสาธุพร้อมกันสามหนดังๆสาธุ สาธุ สาธุ พร้อมกันเสียงดังๆเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อนุโมทนาบุญนะโยมนะ